ตอข้ามตัวนี้
มันจะเนาะ เต็มนึงเนาะ
ของเรานี่ก่อน โอ้
ขอนอีหยังไงนะ
มะขาม หรือเปล่า
สวัสดีจ้ะพี่น้องเมื่อนี้มาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้องจ้ะแต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังอายว่าเห็ดเห็ดขอนขาวจ้ะ เดี๋ยวเอาไปให้แม่เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ เนี่ยอยู่ถึงคนทั้งหลายว่ะ บ่กล้ากิน
หอม
แม่นบ่
อืม
ข้างทางจ้ะพี่น้อง เอาเก็บเท่านี้
ออกน้ำ ต่อไหมครับ น่าจะเป็น ต่อ
สูงอยู่โหอะไร เบิ่งจ้ะ เป็นแบบนี้เนาะ โฟกัสสิเธอ
หอม กินคือให้ค้อนเลย
ไอ้กดหน้าจอให้เราดิ กินคือเห็ดขอนจ้ะ
ปลาค้อนถึงนี้เห็นครับ
ขอนบินเอาให้ฟาดว่ะ ฟาดว่ะ เอ้า
ต่อข้ามนั่นบอก
บ่รู้ น่ะ ฟาดเหรอ ฟาด จะแค่เดียวถ้าจะกินได้เลยไอ้ นี่ก่อนจ้ะ
คอนคอน
อยู่ถึงเลย
วุ้นยังไงใช้ชายดุม
ถ้าเอาน้ำข้นนี่เลยเนาะ
อืมตามหาสมัยมาเลย อืมงามมาก หมกครับพี่น้อง
<laughs> กล้ากินบ่
เห็ดขอน เห็ดขอนขาว เห็นไหมครับ
ป้าเต็มถุงเลย
อืม
ไม่พอละทุ่งอ่ะ เอานี่ก่อน บ่นะ
ขอนไงเลย มีแปดบ่ล่ะ
อันนี้แล้ว ค้อนไม้จ้ะพี่น้อง ไงเถอะ อยู่อีกค้อนหนึ่งเนาะ
ต่อข้ามกัน
เห็ดขอนมะขาม
เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ
หอมๆจ้ะพี่น้อง
ห้องคือกันกับเฮ็ด
วังเมื่อเช้านี้ที่ว่าไปเก็บไปเก็บที่อย่างซอยพ้อมาจ้ะพี่น้องเห็นเมื่อเช้านี่กำลังดอกพอดี ตอนนี้ห้าโมงแลงแล้วจ้ะ <laughs> จังหากันมาเอาเนาะมันแดดฮ้อนจ้ะ
อืมโอ้ยกิน เบิดแล้ว
กินสักพี่น้อง โคตรเอียงกูรู้เนาะ เจ้าของให้เพิ่นกับ บ่มาให้ห้ามดิ ไอ้บ้าละเพิ่นก็บ่กล้ากินหรอกไอ้ แต่แม่ก็ยังว่า จักเฮ็ดอีหยัง
เห็ดขอน แต่เฮ็ดแคนเป็นตะยานเลยขนาดนี้ ยางห้อมนี่พี่น้องมึงครับ
อยู่ทางใต้จ้ะ
เป็นเห็ดข้าวเห็ดขอน
ทุลักทุเลจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างทางเนาะ ภาวนายายบ้านละขี่ไก่มา เพิ่นที่ถามเอาเฮ็ดหยังล่ะฟ้าอีติ
อืม
อาข้าวจั่วจ้ะ
เราไปเก็บเก็บไปกินเรื่อยๆ
เห็นไหม เต็มทุ่งหิวแล้วจ้ะ
คือบ่ คือบ่เอาไม้เบิดเนาะ
เต็มเนาะ
นี่จ้ะ
ไอ้บอกให้เบิดนะ เอาบ่บอกเบิดกันพี่น้องไอ้นะ
ลาย โอ้งามครับครับพี่น้อง
นั่นจ้ะ
โอ้โห
เฮ็ดอีหยังแฮก้อยเฮ็ดโคนข้าวจ้ะ
อืม
พี่น้องคนคันผู้ใดรู้จักคอมเมนต์บอกเลยจ้ะจ้ะไอ้ นี่จ้ะพี่น้อง เต็มนึงเนาะ
ของเรานี่ไป
โคนอีหยังไอ้นะ
มะขาม หรือเปล่า
ตะกี้เป็นต้นอีหยัง
กินได้เนี่ยแน่นอน
อืม เออไอ้นี่นะงามน่ะ โคนอีหยังบ่จ้ะ ยื้อแขนกับบ่ถึงแต่พี่น้อง อ๋อคือบ่ขึ้นไปเอาดีๆไอ้
โอ้ดอกให้กด เต็มทุ่งเลย
ขึ้นไปเลือกเอาดีๆ เอาใส่จุ่มๆได้
เอาเบิดนี่เหรอ
เอาไปใส่กระตาไว้
เงา
ใส่กระตามอใส่ นี่จ้ะพี่น้องค่อยให้เบิ่งว่าออกอยู่ข้างทางกันเนาะ นี่ก็เอาบ่เบิดเนาะจ้ะ เตรียมตา ซ้อนสะท้อนแสง จ้ะ มอไซค์เฮาจ้ะ โอ้เลี่ยมตาเนาะมึง อันนี้ก็เอาบ่เบิดซ้ำเนาะ
เรียกออกเนาะ ถ่ายหลายรับงาม ได้ละ อันนี้จังเอาไง
ห้ามักไงเลยเนาะ
พี่จังอัน เอาไปไว้กินกับในยางเลยครับพี่น้อง
นี่จะจับให้เบิ่งค่ะ ดอกนี่จ้ะอุ้ยหักจ้อย นี่จ้ะ
ขึ้นไปถ่ายอยู่นะ
เอ๊ะ
เอา
งูกัด เอ๊ะ ตำกล้องจ้ะ
เป็นเงาเป็นเงาครับ
ข้ายางอ้วบจ้ะพี่น้อง ไอ้เอาเอาเอาไปใส่กระตาไว้ก่อนเดี๋ยวยัง
หอม
เต็มทุ่งแล้วมันงัดมันซ้ำตัว
เอาตรงนี้แหละ
ไม่ ได้ค่ะ
มีคนมาแล้ว
มันมาก็สร้างเพิ่นตัว
งัดดู
เอาเอาไปใส่กระตา <laughs> เบิ้งเรายองให้เบิ้งจ้ะ ไอ้กดโฟกัสให้ได้ เบิ่งจ้ะ ค่ายางอ้วบจ้ะ พี่น้องมาคอมเมนต์โอ้เห็ดกินไม่ได้สิเนาะ เอาอันนี้มาหาไปไง ตัวนี้น่าเยียบเห็ดอยู่ดินี่
พอ
พอแล้วนะ
อืม ทำยังไงจังมาเอามัน
โอ้มันก็เข้าตัวนี้เลยอันนี้เลย
แล้วจะออกไหม
นี่นี่นี่
มันแซ่บกูเฮ็ดกระด้างเห็นตัวน่ะ มันอีบนยับตัวเฮ็ดกระด้างพี่น้อง มึงก็ พลอยครับ ขาดเบิด
พี่น้องเลยงอเนาะ ปานนั้นพอจ้ะ
ไปพอละ ไปไป ถึงถึงถึง
มาเรียบเห็ดจ้ะ อันนี้ก็ยัง อ้าเบิ่งจ้ะ ฝั่งนั้นก็มีเนาะ โอ้เหยียบน้ำ <laughs> เต็มทุ่งเลยพี่น้อง
กูดอกหักเบิด
ก็หลายบ่ว่าอย่าหยับ
ข้าวก้อนมันก็กินเลยนะพี่น้อง
จ้ะมึงคักๆให้น้องมึงคัก เห็ดคอนข้าวจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง <laughs> คลิปมาเก็บเห็ดคอนจ้ะ เห็ดคอนข้าวหั่นจ้ะ เนี่ยยังไปเอาเองอยู่จ้ะ
ปกเลยก่อน
พกไว้ก่อน โอ้ยบานไว้ถ้าว่าเมื่อเช้านี้จุ่มๆแต่พี่น้องเมื่อเช้านี้รุ่นนี้ไอ้ล่ามาเบิ่งอ่ะ
เดี๋ยวเอา
เมื่อเช้านี้รุ่นนี้ งามแท้
มาเบิด
เบิ่งจ้ะ เอามาเบยแล้วจ้ะ เขาบ่ได้เอากระตาไปบ้านแรกเห็นแต่อยู่ข้างทางเนาะพัดมือว่าคือดำ <laughs> เอาใส่พุ่งแล้วมันอันนั้นเนาะ แต่ว่าข้านี่อ่อนๆแต่พี่น้องมึงแต่หักก็ได้เนาะ เซฟ
ธรรมดาเห็ดขอน
บ่แข็งแต่พี่น้องข้าน่ะ
จำได้อยู่หน้าตาสีละ
อุ้ยมื้อเช้านี้นะพี่น้องพากันแวะเบิ่งนะจ๊ะรุ่นนะรุ่นนี้จ้ะ รุ่นนี้เบิด <laughs> ตกแรงมา บานเบิดเนาะ เอาใส่กระตาเลยเนาะเอาไปบ้านจ้ะเอาไปให้แม่อยู่ผ้าข้าวหมกจ้ะ
นะเนี่ย
นี่จ้ะพี่น้องเด็ดออกกันออกได้เนาะ พลอยๆจ้ะบ่ยากจ้ะนี่
สมบูรณ์
มือสั่น มันบอกนี้จ้ะพี่น้อง คิด
สมบูรณ์
คือสูงยับแต่บ่ยับหรอก
อยากใส่กับทาง
อืมจ้ะ เดี๋ยวอีหากันไปเอาให้เบิดเดี๋ยวจ้ะพี่น้องจะเอาใส่ถุงมาใหม่เนาะ จ้ะ
มามามาเลย